เป็นได้ข้าวเจ้าของ
ขาว ขาวงาม
แต่ว่านั้นเป็นไง มันแข็งบ่
บ่
ข้าวเจ้าของ มันสินิ่มดีจั่งซี้ มันสินิ่มดี อ่อนดี มันสิบ่มัน สิได้ ปีนี้สิได้ไปหาเปลี่ยนข้าวใหม่ ข้าวเจ้าจะไปขายเบิด จ่งไว้แต่ถ้าได้กิน ข้าวบ่แซ่บ
เม็ดก็งามบ่ม่วน แต่ว่าบ่นิ่ม
อ๋อ เป็นหยังคือต้องเป็นข้าวบ่นิ่ม
ลงคลิปเดียวนั่นบ่
ลงว่า ไป พากันไปเฮ็ดงานเฮ็ดการ ก็ลงไปเฮ็ดไปมามันปัง เอาเลย เดือนละ 19,000 2,000 3,000 เลยขึ้นกันไป
เห็นไปหน้าแคสบอร์ด
ไปเฮ็ดงานบันไดวิวดีๆ ก็ถ่ายยามเขาเจาะน้ำเจาะหยังก็ถ่าย ถ่ายแล้วก็ลงไป ลงภาพนิ่ง
เห็นไปแคสบอร์ด
ลงภาพนิ่ง ลงภาพนั่นภาพนี่ ซุมื้อนี้เขา นั่นเด้ บอกว่าได้ตามหานาที 60,000 นาทีเขาเด้ ลงแนวมื้อนี้ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ สม่ำเสมอ เขาก็ส่งเครื่องมือมาให้เด้ ซุมื้อนี้เฮ็ดง่าย มันก็เฮ็ดคลิปอันนี้คือเพิ่นเฮ็ดไปเบิดทีบเลย บ่ว่าแม่ญิงว่าชาย แต่คนก็สิเบิ่งกันดีอยู่ดอก มันผู้อื่นเฮ็ดก็ได้ นี่ก็บักพริกอันเจ้าของปลูก จักนาที
โอ้
ผัดกะเพรา
เสียน นี่ไง มันอยู่สารคามมันอยู่ไสนี่
นี่ไหม มีแต่ภูเขา
เออ นั่นล่ะ อ้อมอยู่ นั่นล่ะ นั่นล่ะ ส่งจังซั่นล่ะงาม เอาส่งมาให้แม่จักภาพสองภาพนะ ได้จักนาที
มันอีหยังมันถ่ายแต่รูปเลย
ได้ก็ส่งภาพนิ่ง เปิดมืออาชีพแล้วก็เฮ็ดไปลงไป พอที่ว่างามถ่ายได้แล้วก็ลง ถ้ามันปังมันก็ เป็นคลิปปังมันก็ได้แล้วได้เหรียญ มื้อละ 2 เหรียญแต่ต้องละเอียดอ่ะ มันบ่ได้ลงจักเที่ยก็ยังได้อยู่เด้ มื้อละ 2 เหรียญ 3 เหรียญ 4 เหรียญ 5 เหรียญซุมื้อเลย คลิปเก่ามัน เขาเบิ่งคลิปเก่า
ยูทูบเขามันมีไป
บ่มีเวลาได้ลง แต่ว่าหั้งได้อยู่เหรียญ หั้งเข้ามามื้อละ 2 เหรียญ 3 เหรียญซุมื้อ เรียกว่า บ่มีเวลาได้ลงคลิปเก่า เขาเบิ่งคลิปเก่า
ไปกดบันทึกเอาเด้อ ใส่ละของยาย
ใส่อันนี้